โตโยต้ากลับมาอีกครั้งกับรถ เอส ยู วี ที่ทุกคนรอคอย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ที่บอกได้เลยว่าคราวนี้ไม่ใช่การปรับโฉมธรรมดาแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองใหม่ ทันทีตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายดีไซน์ใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกพรีเมียมสปอร์ตและล้ำสมัยกว่าที่เคยเห็นมาก่อนไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแบบใหม่ เพิ่มความหรูและดุดันในเวลาเดียวกันส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ full แอล อี ดี พร้อมลายกราฟิกที่ดูโมเดิร์นสุดๆ เหมือนรถยุโรปเลยก็ว่าได้ ตัวถังมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ และพื้นที่ภายในที่กว้างขึ้น รุ่นนี้ยังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ดูสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกันเส้นข้างตัวรถถูกออกแบบ ให้ดูพุ่งไปด้านหน้าช่วยเพิ่มอารมณ์ความเป็นรถ เอส ยู วี ที่พร้อมลุยแต่ยังคงความเรียบหรูไว้ครบทุกมิติ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือ ว้าว เพราะ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ภายในเปลี่ยนใหม่ หมดจัดวางแผงคอนโซล ในแนวนอนให้ความรู้สึกกว้างขวางยิ่งขึ้น ใช้วัสดุซอฟต์ทัชรอบคันเพิ่มความหรูหราเกินระดับพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืนให้หรูหรา และทันสมัย หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบเพิ่มความล้ำเหมือนอยู่ในรถยุคอนาคตระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ให้เสียงกระหึ่มรอบคันเหมาะกับการเดินทางทุกเส้นทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล รุ่นใหม่นี้ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับได้มั่นใจทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ด้านขุมพลัง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรใหม่ ที่ให้กำลังแรงขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีล้ำๆ ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือก ซึ่งใช้ระบบไฮบริดเจเนเรชันล่าสุด ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลเงียบและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้นอัตราการปล่อยโคต่ำมากเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในส่วนของช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่ ให้เกาะถนนมากขึ้น นุ่มนวลกว่าเดิม แต่ยังคงความมั่นใจในการเข้าโค้งระบบการสะเทือนหลังแบบอิสระช่วยให้รถทรงตัวดีเยี่ยมแม้ขับด้วยความเร็วสูง เสียงรบกวนจากถนนลดลงด้วยวัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูง ทำให้ห้องโดยสารเงียบและสบายตลอดการเดินทาง ในเรื่องของราคาคาดว่า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในไทย ในช่วงประมาณ หนึ่งล้านบาทต้นๆสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปแต่ระดับ หนึ่งล้านห้า สำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบไฮบริดและอุปกรณ์ครบครัน ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี และคุณภาพที่ได้รับ โตโยต้าตั้งใจจะทำให้ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันขับง่าย หรือครอบครัวที่ต้องการความกว้างขวางและปลอดภัยรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดดีไซน์หรูเครื่องยนต์แรง และระบบความปลอดภัยครบทำให้ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปีหน้า ถ้าคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ทั้งเท่ประหยัด และขับสนุก Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด เตรียมพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ในประเทศไทย แล้วคุณจะรู้ว่า Toyota ไม่เคยหยุดพัฒนา